มาจ้า เด็กบ้านหินจะพาไปเก็บผักขี้เหล็กไปแกงค่ะ นี่เลย ยอดอ่อนๆ อย่างนี้เลยนะคะ ผู้ใดอยากได้ขี้เหล็กไปแกง มาจ้า มาจ้า ตามเด็กบ้านหินมานะคะ อย่างที่บอกค่ะ คลิปนี้ยังอยู่กันที่ศรีสะเกษนะคะ เด็กบ้านหินไปเยี่ยมบ้านที่ศรีสะเกษนะคะ สู่ขายขำแฟมิลี่ของเรานั่นเองนะคะ นี่เลยการเก็บผักขี้เหล็กของเฮานะคะ โค่นต้นมันเลย ใครบอกให้มันเกิดสูงหลาย <laughs> ไม่ใช่ค่ะนะคะ ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับตรงแดน เขตแดนอะไรประมาณนี้ หม่อมแม่เขาก็กลัวว่า 2-3 ปีข้างหน้าเดี๋ยวมันจะโตกว่านี้ มันจะเอาลงยากอะไรประมาณนี้ หรือฟ้าฝนมาเดี๋ยวมันจะโค่นจะล้มใส่บ้านเขาใส่ถนนแล้วมันจะเป็นเรื่องใหญ่ ไหนๆ น้องๆ ก็มารวมตัวกันเยอะแล้วก็ให้น้องช่วยเอาลงพันวะ หม่อมแม่นะคะ หาแต่เวียกหาแต่งานไว้ท่าลูกนะคะ บ่มีดอกลูกกลับไปสิได้ไปนั่งสวยๆ เชิดๆ เลิศๆ นะคะ บ่มีจ้ะ ขายขำแฟมิลี่ของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนที่บ่ทันได้ตัดต้นไม้บ่มีลมเลยนะคะ สังเกตสิเสื้อปลิวพลิ้วไหวเลยนะคะ พอตัดต้นไม้เท่านั้นแหละค่ะทุกคนค่ะ ไม่รู้ลมมาจากไหน ลมแรงแรงนะคะ เราก็กลัวว่ามันจะโค่นไปใส่บ้านเขาหรือว่าโค่นไปใส่ถนนนะคะ ก็ให้พี่ชายไปยืนโบกรถนะคะ ว่ารถอย่าเพิ่งมา เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ นี่บึ้ม เด็กบ้านหินของเฮาแล่นหัวทิ่มหัวตำนะคะ ย้านบ่พ้นวิถีของต้นไม้นั่นเองนะคะ <laughs> เฮ็ดหยังก็ให้แต่หัว เฮ็ดหยังก็ให้แต่ขำนะคะ นี่เลยนะคะ คนที่บ้านเขาก็ไม่ค่อยสนใจกันหรอกค่ะ เพราะว่าผักขี้เหล็กเนาะ อยู่บ้านนอกเฮามันก็หากินง่ายอยู่นะคะ แต่ว่าเรามันเด็กเตพ เด็กเตพไงคะทุกคนคะ เรามันเด็กเตพนะคะ เห็นเป็นไม่ได้เลยนะคะ เก็บมาต้มฟรีซใส่ตู้เย็นไว้ก็กินได้นานอะไรประมาณนี้นะคะ สองสี่พี่น้องเพิ่นก็นัวกันใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ ดูสภาพสีหน้าแต่ละคนสิคะ แดดร้อนมาก นี่ขนาดพวกเรากลับบ้านช่วงกุมภานะคะ ถ้าเป็นเมษานี่ไม่ตายเหรอคะทุกคนคะนะคะ แต่พี่ๆ คนที่เขาอยู่บ้านเขาก็ชินกับสภาพอากาศเนาะ เพราะเขาก็อยู่ทุกวันอะไรประมาณนี้ แต่พวกเรานานๆ ทีไป โอ้ย ยางตายออกพี่น้องเอ้ยนะคะ พากันเก็บฟ้าวล่าวเอาค่ะ จักอ่อนจักแก่ล่าวไปก่อนนะคะ ไปฮอดบ้านแล้วก็จั่งค่อยไปคัดไปเลือกเอาอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ไม่ไหวจริงๆ มันร้อนมาก ฮ้อนเหงื่อไหลไคลย้อยยางตายออกนะคะ เบนบอกพอแล้ว พอแล้ว สองสี่พี่น้องเพิ่นก็ยังบ่พอใจนะคะ ยังพากันไปตามก้มตามเก็บนี่เลยนะคะ ได้มาเต็มเลยค่ะ เพิ่นก็พากันแบก พอได้มาเท่านั้นล่ะค่ะ แล่นเข้าร้านค้านะคะ ไปหยังเหรอ ก็นี่เลยจ้า <laughs> ยางตายเพิ่นออกแล้วล่ะค่ะพี่น้อง พอเพิ่นได้ไอติมเย็นๆ ได้ขวดน้ำมาเหน็บขี้แร้ไว้ เพิ่นก็ชื่นใจเพิ่นแล้วค่ะ บ่ฮ้อนได้จั่งใดคะ เบิ่งติล่ะค่ะ สภาพบ้านเรานะคะ แดดวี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 นะคะ จนแบบยางตายออกนะคะ นี่เลยนะคะ พอได้มาเรากลับมาที่สมุทรปราการแล้วนะคะ พี่สาวก็จะทำการแกงให้กินนะคะ มาเด้อ ผู้ใดบ่ไปเก็บซอยก็มากินนำกันได้อยู่ดอก ให้กินนำอยู่นะคะ <laughs> นี่เลยดูสิคะ โอ้ย ยั่วๆ น่ากิน สมกับเหงื่อไหลไคลย้อย ยางตายออก สมกับไปโค่นต้นเพิ่นลงค่ะ แกงหม้อนี้ทั้งต้นเลยนะทุกคนคะ กินทีเดียวกินดับหน่อดับแนว โพดโพคักว่า <laughs> นี่เลย มีหอยด้วยนะ มีหอยด้วยนะ ยั่วๆ จ้า